สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ หม้อร้อนก๋วยเตี๋ยวยกซดนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปในนี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้มันร้อน
ร้อนแล้วจะทำไงต่อ
ก็เอาถ้วย เส้นลงใส่ลงไปในนี้ครับ แล้วก็ปิดฝา
จริงป่ะเออร้อนร้อนแล้วมันก็ จะมาทำความร้อนให้ไอ้เส้นที่อยู่ในถ้วยนี้เหรอ
ใช่ครับ มีเสียง แต่ว่าต้องใช้เวลา
มันใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะร้อน น้ำน้อยไปเปล่าน้ำพอเปล่า
เขาบอกว่าประมาณขอบล่างอ่ะ เดี๋ยวเติมอีกนิดหนึ่ง ประมาณนี้ นี่ เริ่มร้อนเลย
โอ้น้ำเดือดเลยเหรอ
ใช่
อือหือ ดูสิน้ำเดือดเลยดูสิ ดูสิ
แล้วเราก็
โอ้โห
เอาอันนี้ใส่
ไม่ต้องมีเตาเลย
นั่นแหละก็เขาเอาไปนั่นกัน
โอ้โห
ครับแล้วก็ปิดฝา
มันมีกลิ่นไอ้นั่นด้วยกลิ่นแก๊สเปล่าเนี่ย
ไม่รู้สิ
ใช่ไหมมันน่าจะเป็นไอ้
โอเคครับ ผ่านมา10 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดฝาแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะครับ โอ้ยร้อน นี่ค่ะ เส้นก็จะสุกเลย นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงนะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่องปรุง เป็น ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็มี น่าจะเป็นหอมเจียวครับ แล้วก็ผัก หอมมากเลยนะครับ คน
กินได้เลยไหมเนี่ย
กินได้เลยครับ
ลองชิมซิอร่อยไหม
ได้ครับ
เนี่ยมันเป็นไอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใช่ไหม
ใช่ครับ
ชิมอร่อยไหม แล้วเส้นเป็นไง โอเคไหม
อร่อยครับ เอาลองชิมเส้น เส้นก็โอเคครับ แบบสุกพอดีเลย
สุกพอดีเลย
ใช่ครับ
กินได้แล้วนะ
กินได้ครับ